มาดิมาดิมามามึงจะทำให้คลิปยาว2 ชั่วโมงเหรอมึงค่อยๆหยิบอย่างนั้นอ่ะหันหน้ามาหันหน้ามาพอทีเดียวพอทีเดียว หนึ่งในเมนูที่ผมสันนิษฐานว่าน่าจะเกิดจากการที่คนเกาหลีเขาอะมีของเหลือในตู้เย็น มีอะไรก็ไม่รู้รวมๆๆๆได้เป็นเมนูนี้ขึ้นมา
พิซซ่าเกาหลีครับใช่ไหม
ใช่พิซซ่าเกาหลี
ผมเคยได้ยินเรื่องนี้มาจากที่อิตาลีเขาแบบจะเอาของเหลือมารวมใส่แป้งใช่แล้วก็ไปเข้าเตาอบ น่าจะเป็นวิธีเดียวกัน
สิ่งที่มึงพูดมาคือคำจำกัดความของคำว่าไม่ตรงปกเว้ย <laughs> คนดูก็เห็นอยู่แล้วว่ามันคือบิบิมบับ
ว่าดู ขอโทษครับ
พูดถึงข้าวยำบิบิมบับเรากินกันมากี่ปีแล้ววะ
ครั้งแรกที่ผมได้กินน่าจะเป็นไอ้ที่ซัมปุง
ร้านอาหารเกาหลีแถว
ซัมปุง
ร้านปิ้ง
บ้านผม
ร้านปิ้งย่างแถวบ้านคุณ
ย่างเกาหลีหน้าบ้านมัน
ต้องบอกว่าหลังๆเนี่ยวัฒนธรรมอาหารเกาหลีมันเข้ามาพร้อมกับพวกเพลงหนังซีรีส์ต่างๆ
แต่เนื่องจากว่าเราเป็นคนไทยเวลาเปิดตู้เย็นไปเนี่ยผมว่ามีไม่กี่คนที่จะมีกิมจิเหลืออยู่ในตู้เย็น เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะลองทำสไตล์เกาหลีส่วนของไทยเราก็จะจำลองว่าเอ้ยถ้าคุณเปิดตู้เย็นของคุณมาของเหลือในตู้เย็นคุณควรจะมีอะไรบ้าง
ผมจะบอกว่าผมแอบคุยกับเชฟบ๊อบมาเรียกว่าข้าวยำไทยน่าไประดับโลกได้
เฮ้ย
งั้นเราแบ่งเป็นสองฝั่งแล้วกันอ้าวนี่แบ่งทีมก่อนคุณสองคนอยู่ด้วยกันทีมนี้ทำด้วยกัน
ครับผม คุณสงสารพี่เอสมากเลย
เดี๋ยวผมอยู่พี่ชายผมเองทำกัน
เอามา
ครับผม
ไล่เรียงวัตถุดิบก่อนไหม
อันนี้เป็นเนื้อวัวครับ
ของผมเป็นเนื้อหมู
คนไทยจะมีเนื้อหมูติดตู้เย็นมากกว่า
ครับผม
ต่อมาก็คือถั่วงอกนะครับฝั่งผมเป็นถั่วงอกไทย
ถั่วงอกครับ อันนี้เป็นถั่วงอกหัวโตครับ
นั่นคือผักโขมใช่ไหมของผมนี่เป็นนี่เลยถั่วพูส่วนของปรุงด้านหน้าก็หลายๆตัวก็จะเหมือนกันแต่ส่วนที่เป็นผักตรงนี้น่าจะต่างกันของผมเป็นฟักทอง
อันนี้เป็นแครอท
สิ่งที่ให้รสนัวเพิ่มขึ้น
แน่นอนครับกิมจิครับ
คุณมีกิมจิของเรามีนี่
กุ้งแห้ง
เฮ้ย
พริกมะนาว
โห
มาดูของไข่หน่อยดีกว่า
ถ้าเป็นบิบิมบับเนี่ยต้องเป็นไข่ดาว
ของผมนี่เป็นไข่ต้มเครื่องปรุงด้านหน้าก็จะมีมะขามเปียกน้ำปลา
อันนี้จะเป็นซีอิ๊วขาวมายองเนสแล้วก็น้ำตาลครับ
และพระเอกของคุณ
โคชูจังครับนี่
ซึ่งโคชูจังเนี่ยใช้ทุกอย่างเลยของไทยเราก็มีเหมือนกันสิ่งที่ติดครัวแล้วมีกันทุกบ้านนั่นก็คือนี่ฮะน้ำพริกเผาฉั่วฮะเส็ง
จะบอกนี่คือน้ำพริกเผาสูตรดั้งเดิมที่มีมานานกว่า 75 ปีนะฮะย้ำอีกทีก็คือเชฟดังๆร้านดังๆร้านทุกที่ทั่วไทยใช้หมดและเขาคัดสรรวัตถุดิบสดสะอาดมีคุณภาพนะบอกเลยว่าตัวเนี้ยขวดเดียวเอาอยู่
ไม่เชื่อยกตัวอย่างชื่อร้านให้ฟังร้านนี้ดังมากๆปังนี่ว่ะ
ร้านอะไร เฮ้ยดัง
ตกใจด้วยครับ
ดังเหมือนกันนะจริงๆก็รู้ว่าพันกรจะมาเปล่าไม่มาเว้ย
เดี๋ยวเราเริ่มจากอะไรก่อนดีครับพี่
ขั้นตอนที่หนึ่งที่เชฟบ๊อบให้สูตรมาเนี่ยนะครับก็คือการที่เอาผักไปลวกก่อนเสร็จแล้วราดด้วยน้ำมันงาครับผม
ผมชอบการทำงานคู่คุณนะสนุก
มึงจะทำให้คลิปยาว2 ชั่วโมงเหรอมึงค่อยๆหยิบอย่างนั้นอ่ะ
กูกระเด็นไง
ใครอยากดูเวอร์ชันไม่ตัดต่อมาเป็นเขาเรียกว่า supporter เราได้เดี๋ยวผมมีเวอร์ชัน2คนที่ทำยาวๆ2 ชั่วโมงให้ดู
ผมก็อยากดูเหมือนกันนะเสือร้องไห้ถ่ายทำเนี่ยความยาวจะอยู่ตอนละประมาณ 2-3 ชั่วโมงแต่เวลาตัดออกมาจะเหลือ15 นาทีเพราะฉะนั้นมันจะมีสิ่งที่ขาดหายไปเยอะมากผมอยากทำช่องหนึ่งเป็นช่องแบบเสือทนได้อะคือคุณก็มาดูเลย3 ชั่วโมงเปิดไว้แล้วคุณนอนไปเลย
ถ้าไม่ตัดออกนี่ก็คือจริงๆเราก็ถูกหมายเรียกอะไรเยอะเหมือนกันนะ
คุณเป็นคนแรกเลยถ้า editor ไม่อยู่คุณขึ้นทางทวิตเตอร์
ไปเลยครับเชฟเอส
นับ 1 ถึง 10 1
ถึง
ฮะ
เพชรไม่ต้องรีบก็ได้ครับ
เฮ้ยเราต้องทำให้เร็วการทำเร็วอ่ะมันดูกระฉับกระเฉงเว้ยแล้วมันจะดูเหมือนมืออาชีพ
แต่มีอันนึงที่พอโตแล้วทำอ่ะมันคือน้ำมันงานะรู้สึกน้ำมันงาเป็นอะไรที่แบบเฮ้ยมันสากลว่ะมันคลุกแล้วมันหอมมากับทุกอย่างเลยอ่ะ
เสร็จเรียบร้อยตรงนี้เราก็เอาน้ำมันงาราดลงไปแล้วก็ทานกับข้าวก็เสร็จแล้วนะครับข้าวยำเกาหลี
ใช่ถูกต้องครับหันหน้ามาหันหน้ามาพอทีเดียวพอทีเดียว
นะฮะ
นี่ถั่วงอกหน่อย
ลวกๆพอ
โน่ลวกพอได้
เอาเยอะไหมพอจริงๆพอแล้วผมว่า
พอแล้วพอแล้วผมว่าพอแล้วถั่วงอกหัวโตมันดูน่ากินนะ
ผมว่าอะไรที่หัวโตก็ดูน่ากินไปหมดแหละเหมือนคุณเนี่ย
ผมก็ไป
มุกวายก็มา
กูว่าเทใส่กระทะเลยเว้ยแล้วเราค่อยเทออกมาใหม่เว้ยงาตอนนี้ของฝั่งผมเนี่ยแค่นี้น่ากินแล้วนะผมบอกก่อน
อันนั้นฝั่งเกาหลีนี่ฝั่งไทยแค่นี้ก็ทานได้แล้วนะจริงๆแล้ว
หอมเลยอันนี้หอมเลย
ใน part ของลวกผักเราเรียบร้อยแล้วครับ
ขั้นตอนต่อไปเชฟให้กะฮะ อ๋อโอเค5 4ขั้นตอนต่อไปครับเชฟบ๊อบของเรานะครับได้บอกว่าให้ทำการผัดแครอทนะครับรวมถึงเห็ดนะครับเยี่ยมครับคุณนัตตี้
เฮ้ยพวกคุณทำน่าจะมีรายการอาหารคู่กันนะ
น่าสนใจครับ
ชื่ออะไรนะ
สวัสดีครับครัวอะไร
เชฟบ๊อบบอกว่าเราผัดแค่พอสุกเนาะซึ่งผมว่าในประมาณนาทีนึงผัดเรียบร้อยกลิ่นหอมมาก
ขั้นตอนต่อไปเชฟบ๊อบของเราเนี่ย
อ้าวคุณมีลูกคู่ก็ต้องมีคนรับไง
กูคิดว่ามึงจะไปอย่างนี้ไงมึงทำไมถอยอ่ะ ผัดเนื้อสัตว์ได้เลยครับ
สวยครับสวยพี่สวย
เหมือนเนื้อแฮมเบอร์กเหมือนกันนะเนี่ย
กะเพราต้องลงแล้วล่ะตรงเนี้ย
<laughs> เดี๋ยว
อันนี้ขั้นตอนเราทำเหมือนกันเลยนะเผื่อแบบคนดูจะได้แบบให้ลองทำดู
เราจะทำซอสของทางตัวข้าวยำกันนะครับ
ฝั่งเราเรามีน้ำปลาแล้วก็พริกเผาฉั่วฮะเส็ง
ผมว่าประมาณนี้แหละเพราะว่าโคชูจังก็ประมาณนี้
อุ้ยกลิ่นดีอ่ะ
มะขามเปียกกันนะ
ใส่เลยใส่เลยใส่เลย
ผมจำได้ว่าฝั่งเราต้องทำไข่ดาวด้วยเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับเราเตรียมเลย
โหอย่างนัวเลยอ่ะ
ถ้าได้ดูตอนนี้ด้วยตาเปล่านะของฝั่งคุณมันจะนวลๆฝั่งผมเนี่ยมันจะเป็นเหมือนน้ำพริกเผา
โอ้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 มาดิมาดิมามา
ไข่ดาวน้ำมันเนื้อนะทำเป็นเล่นไปอ่ะเรียบร้อยสวยงามเลยโอเค
ขั้นตอนต่อไปเป็นการรวมร่างครับก็คือคุณมีข้าวที่อุ่นๆนิดนึงเนี่ยนะคุณก็โยนลงไปก่อน มาเขาให้
แต่บอกก่อนนะว่าบ้านไหนแบบถ้าไม่ได้มีหม้อหินอย่างเงี้ยไม่เป็นไรนะทำในกระทะก็ได้
ไอกระทะที่คุณเอาผัดอะไรเมื่อกี้แหละก็คือโยนลงไปคุณได้น้ำมันเนื้อน้ำมันหมูอยู่ในนั้นด้วย
ได้แล้วสบายเลย
ต่อจากนั้นก็โยนทุกอย่างลงไปครับกิมจิ
กิมจิครับ
เยอะหรือน้อยดีครับ
ชอบกินกิมจิไหม
ผมไม่ค่อยชอบครับ
เอาไม่ชอบหรอกก็ไม่ต้องใส่เยอะชอบกินไหม
ชอบครับ
ใส่ลงไปเยอะ
เยอะๆครับไข่ดาว อันนี้ผมชอบมากผมใส่เยอะหน่อย
เนื้อสัตว์เนื้อสัตว์
ปกติไปกินที่ร้านเขาอาจจะไม่ได้ให้เยอะเพราะฉะนั้นวันนี้แก้ปมอะสมัยวัยรุ่น
โอ้ยสวยเลยสวย
ต่อไปก็เติมซอสลงไปครับโคชูจังสูตรเชฟบ๊อบนะครับ
เฮ้ยดูดีดูดีของคุณดูดีเลย
ดูดีดูดี
ของเรามาละ
คว่ำไปเอาข้าวลงก่อนนี่นี่นี่ดูดีดูดีดูดี
ต่อไป มีผักมุมนึง
แต่จริงๆแล้วจะบอกว่าถั่วพูน่าจะข้าวเพราะยำถั่วพูก็ใช้พริกเผาต่อไปฟักทองหน่อยต่อไปครับหมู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 
โอ้โหแล้วไข่นี่ต้มมาแบบ
โอ้โหพอดีเปี้ย
ยางมาตอยเลยอ่ะ
ตูม
ขอบคุณที่แก้ เยี่ยม
นี่โรยพริกโรยพริก
มันเริ่มน่าสนใจขึ้นเรื่อยๆว่ะ
โรยงาด้วยเหรอ
โรยผมโรยนิดนึงตอนจบบีบมะนาวลงไป
แต่อันนี้คุณว่าครบแล้วใช่ไหมครับขาดวัตถุดิบสำคัญครับนั่นก็คือฉั่วฮะเส็งครับผมนี่ ล้อมไข่หน่อยนี่เลย
ของเราเนี่ยผมอยากให้เซตไว้ประมาณสัก 20-30 วิเพราะผมต้องการให้ข้าวมันมีแบบไม่ไหม้นิดนึงติดกระทะโอเคตอนนี้ก็
โอ้ยกลิ่นมันแบบหอมขึ้นมาเลยอ่ะ
จะมีกลิ่นแบบไม่อ่อนๆกลิ่นผัก
โอ้ชอบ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 
จะบอกว่าตอนแรกผมคิดว่าผมเป็นโรคจิตคนเดียวที่ชอบกินข้าวติดกระทะแต่พอไปดูหลายๆวัฒนธรรมเขาก็มีคนกินอะไรแบบนี้เยอะนะข้าวผัดสเปนก็มีแบบนี้เหมือนกันเกาหลีก็มีอย่างนี้เหมือนกัน
เรามากินกันหน่อยดีกว่า
จากกลิ่นก่อนกลิ่นมันจะมีความแบบอ่อนๆรสชาติจะแบบนุ่มนวลมีกลิ่นของน้ำมันงาเนื้อวัวแล้วก็โคชูจังรวมกันซึ่งให้รสแบบเอเชียเอเชียเกาหลีเกาหลีนุ่มๆอาจจะเป็นเพราะ portion ของพวกคุณเนี่ยใส่ไข่ไป2ฟองมันก็เลยมีความมันเยอะกว่าปกตินิดนึง
เฮ้ยสำหรับคนทำครั้งแรกเก่งนะใช้ได้อะคือใครดูอยู่ทำตามได้เลยอะ
ไอ้ผักก็แล้วแต่คุณชอบอะเกิดเปิดมามีกระหล่ำปีอยู่มีเห็ดฟางหรือมีอะไรก็ตามคุณใส่ไปแล้วกันเนาะ
ลองแบบไทยบ้าง
อ่ะกลิ่นก่อนของไทยเราเป็นไงมั่ง
กลิ่นคุ้นเคย
นัวมีความเป็นแบบทะเลมากกว่า
รู้สึกเลยว่าแซ่บ คนละทาง
คนละทาง
คำแรกอ่ะมันจะรู้สึกเฉยๆอยู่แต่พอเคี้ยวไปพักหนึ่งอ่ะมันจะเริ่มแบบเฮ้ย
น่าใส่ปลาทูเหมือนกันนะ
แล้วมาทีหลังอะดีเลยนะเพราะว่าอันแรกอ่ะผมบอกเลยว่ามันอร่อยมัน full flavor ก็จริงแต่อันเนี้ยเหมือนมันกินได้เรื่อยๆกว่าข้อดีคือมันแบบมีความแซ่บมีความเปรี้ยวของมะนาว
ไปลองทำอร่อย
ไม่ใช่ฝีมือพวกคุณที่ทำอร่อย
เฮ้ย
สิ่งที่ทำให้อร่อยก็คือน้ำพริกเผาฉั่วฮะเส็งครับสูตรดั้งเดิมนะครับที่มีมานานกว่า 75 ปีนะไม่ใช่แค่คุณจะใช้นะเชฟชื่อดังที่ไหนเขาก็ใช้กันร้านอาหารก็ใช้ที่เชฟเขาใช้กันเนี่ยเพราะว่าฉั่วฮะเส็งเนี่ยใช้วัตถุดิบที่สดสะอาด
ใช่กับลูกพี่
ถ้าใครสนใจอยากได้อยากมีไว้ติดบ้านนะครับผมสามารถหาได้ตามห้างสรรพสินค้าหรือสามารถสั่งซื้อออนไลน์ก็ได้นะครับไม่ว่าจะเป็น Shopee Lazada Line Official เนี่ยก็กดหาได้หมดเลยร้านค้าออนไลน์มีหมด
คือผมจะบอกว่า2จานนี้มีความอร่อยที่แตกต่างกันแต่ว่ามีจุดเชื่อมเลยก็คือว่าเกาหลีเนี่ยเขามีโคชูจังของเขาซึ่งทำให้รสมันเชื่อมแล้วก็นวลแต่ของไทยเราอะน้ำพริกเผาเนี่ยเป็นจุดเชื่อมของอาหารเหมือนกันทำให้รสชาติมันแบบนัวเขาเรียกว่าเป็นแกนหลักของอาหารจานนี้
ผมว่าของคุณน่ะถ้าผัดหมูที่เหลือทั้งหมดอะลงไปหมดเลยนะจะดีขึ้น
เฮ้ยส่วนตัวผมชอบเลยนะผมว่าอร่อยดีอ่ะผมว่าบีบมะนาวอีกหน่อยอ่ะโอ้โหแจ่มเลยอ่ะ
ตัวนี้ไม่เลวเลยเอาไปลองทำกินก็ได้จริงๆ
ย้ำนะครับทำง่ายจริงๆแต่ต้องบอกอย่างหนึ่งที่วันนี้มันง่ายทุกอย่างเป็นโปรเนี่ยเพราะว่าเราได้เชฟบ๊อบมาช่วยงานนะครับต้องขอบคุณมาก
กูหลับหูหลับตาแล้วกูทิ่มไปก่อน
ลองไปทำมาดูนะจริงๆไม่ยากไม่ต้องเชฟบ๊อบหรอกใครก็ทำได้
สิ่งที่เราอยากเห็นจากคุณผู้ดูนะครับก็คือว่าลองทำที่บ้านโดยการที่โกยเอาของเหลือในตู้เย็นออกมาก่อนที่มันจะเสียคือสมมติคุณไม่มีถั่วพูไม่เป็นไรคุณมีผักบุ้งถั่วฝักยาวอะไรก็ไม่รู้คุณยำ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 ใส่ฉั่วฮะเส็งเข้าไปสัก2ปึดแล้วถ่ายรูปมาให้เราดูหน่อยแต่ผมแนะนำนะคุณใส่เนื้อสัตว์ลงไปเยอะๆมีเท่าไหร่ใส่เข้าไปเพราะว่าไม่รู้แฮปพอเนื้อสัตว์เยอะๆมันแบบมันเต็มมันถึงดิ
ถ้าเกิดคุณชอบกินผักอ่ะคุณใส่ผักลงไปเยอะหน่อยคุณก็จะชอบถ้าคุณชอบข้าวคุณใส่ข้าวเยอะหน่อยแต่ที่สำคัญคุณต้องใส่ฉั่วฮะเส็งเยอะที่สุด เพราะนี้เป็นสิ่งที่ทำให้จานนี้อร่อยจริง
แต่เหนือสิ่งอื่นใดนะครับเราไม่ได้พยายามด้อยค่าโคชูจังนะครับโคชูจังก็อร่อยในแบบของเขาเช่นกันสำหรับวันนี้เสือร้องไห้ทั้ง4ท่านก็ขอลาไปก่อนนะครับพบกับรายการมองครัวอะไรล่ะ ได้ครั้งหน้า <laughs> อย่าลืมนะครับ เจอกันครับ
เฮ้ยชื่อรายการดีนะมองครัวอะไร
มองครัวอะไรล่ะ
มองครัวอะไรอ่ะ
แม่นี่มันก็ดีอันนั้นก็ดี มองครัวอะไรล่ะ